มาดูข่าวดีสำหรับพี่น้องเราในวันนี้กันนะคะ หลายท่านอ่ะเปิดโทรศัพท์เช็คดูกันหรือยังนะคะะพี่น้องกลุ่มเปราะบางนะคะ วันนี้ต้องบอกว่า เป็นวันแรกนะคะที่รัฐบาลเนี่ยจะจ่ายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทในวันนี้นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยที่ทำเนียบรัฐบาลนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้มีการกล่าวถึงในเรื่องของโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะว่ายืนยันเมื่อวานนี้นะคะยังไม่พบปัญหาระบบการรายงานตัวรับสิทธิ์ค่ะในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งหลายคนเนี่ยก็อาจจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับแอปพลิเคชันรัฐจ่าย ซึ่งเป็นแอปของกรมกรมบัญชีกลางนะคะแล้วก็กระทรวงการคลังที่มีการออกมานานแล้วเพื่อที่จะให้ได้รับสวัสดิการต่างๆก็เข้าไปจะเข้าไปเช็คสิทธิ์ได้นะคะซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐส่วนใหญ่จะมีแอปพลิเคชันนี้อยู่แล้วจึงขอให้ไปตรวจสอบสิทธิ์นะคะว่าเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้หรือไม่ยืนยันว่าการ จากการสอบถามยังไม่พบว่ามีปัญหาอะไรค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายช่องทางเลยนะคะในการที่จะตรวจสอบสิทธิ์นะคะรวมทั้งเว็บไซต์คุณผู้ฟังพิมพ์เข้าไปที่ Google โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะหรือว่าจะ ไปที่เว็บไซต์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะซึ่งก็เป็นเว็บไซต์ระบบการให้บริการข้อมูลคนพิการผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการส่วนกรณีที่มีข่าวว่าพี่น้องประชาชนเข้าไปในแอปพลิเคชันแล้วไม่สามารถเปิดได้นั้นหากมีคนเข้าพร้อมกันเป็นจำนวนมากๆเนี่ยก็อาจจะมีช้าบ้างแต่ตัวแอปพลิเคชันไม่ได้ล่มนะคะสำหรับขั้นตอนการโอนเงินค่ะยังยืนยันตามเดิมนะคะก็คือในวันนี้นะคะวันแรกนะคะยี่สิบห้ากันยายนซึ่งเริ่มทยอยโอนเงินมาตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วนะคะแล้วก็ ในเวลา เก้านาฬิกาค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็จะไปเป็นประธานในพิธีนะคะส่วนกำหนดกรอบเวลาสำหรับผู้ที่ยัง มีสมาร์ทโฟนลงทะเบียนยังไม่เห็นในวาระนะคะแต่น่าจะมีการมอบหมายให้ไปดำเนินการเพราะยังคงมีส่วนราชการที่จะดำเนินการต่อเนื่องเพื่อขับเคลื่อนนโยบายให้เดินหน้าต่อไปพร้อมกับยืนยันนะคะว่าการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสแรกราบรื่นเดินหน้าแน่นอนแล้วก็ได้เห็นสภาพแล้วในการที่จะเดินหน้าไปในเฟสต่อต่อไปนั่นเองนะคะซึ่งเงินเนี่ยโอนเข้าบัญชีให้พี่น้องเราแล้วนะกลุ่มเปราะบางผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะที่เราบอกก่อนหน้านี้นะเริ่มต้นที่ผู้ที่มีบัตร ประจำตัวประชาชนที่มีเลขท้ายลงตัวด้วยเลขศูนย์ใช่ไหมคะก็จะเรียงไล่ลำดับไปตั้งแต่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจะมีวันที่แจ้งไปก่อนหน้านี้นะคะซึ่ง มีการโอนเข้า บัญชีของคุณผู้ฟังเนี่ยของพี่น้องบ้านเรากลุ่มเปราะบางเนี่ย ตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาแล้วแต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเก้าโมงเช้าท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นไปเป็นประธานในพิธีในการแบบว่าเหมือนกับเป็นการคิกออฟเป็นการเปิดเป็นการกดปุ่มแล้วก็โอนเงินเข้านะคะแต่จริงๆก็ทยอยโอนมาตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วพี่น้องเรารีบเปิดโทรศัพท์ดูนะใครเปิดแล้วบ้างนะคะโอนเงินเข้าจริงไหมอ่ะเข้าแล้วยังแจ้งกันเข้ามาหน่อยนะคุณผู้ฟังเราจะได้รู้ไปพร้อมๆกันว่า ในส่วนของการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทในวันนี้เนี่ยประสบความสำเร็จจริงๆนะคะพี่น้องเราได้เงินใช้จริงๆนะคะใครที่มี กลุ่มเปราะบางคนพิการนะคะอยู่ในความดูแลนะคะรับฟังรายการของเราอยู่ในช่วงเวลานี้ก็สามารถที่จะเข้าไปเช็คดูกันได้นะคะ นี่ก็เป็นในเรื่องของเงิน Digital Wallet ที่นำมาฝากกันเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดเลยนะคะก็ยินดีกับพี่น้องเราที่ได้รับเงินในวันนี้ด้วย